สวัสดีครับอ่าพบกันอีกแล้วนะครับ ผมตั้ม Perfect Car นะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัท Perfect วันนี้ผมก็มีโอกาสที่ดีนะครับ ได้มาส่งมอบรถกับลูกค้าคนพิเศษของผมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมารู้จักกับลูกค้าของผมกันทางนี้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่า ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
อ่าชื่อพี่หน้องครับ
อ่าชื่อพี่หน่องนะครับ พี่หน่องอ่ารู้จักกับบริษัทเราได้ยังไงพี่
อ๋อพอดีเพื่อนๆแล้วก็ของพี่ตั้มหน้านำมาครับ
แนะนำมานะครับ เป็นลูกค้าเก่าที่เคยซื้อกับเราไปนะครับผม
ลูกค้าเก่าใช่
พี่หน่องใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับคันนี้
วันนี้ออกแค่สองพันเองครับ
สองพัน บาทอีกแล้วนะครับอ่าคลิปที่แล้วถ้าลูกค้าท่านใดได้ดูก็ออกรถ สองพัน บาทเหมือนกันนะครับ แล้วให้พี่หน่องพูดกับเพื่อนๆหน่อยถึงความประทับใจกับที่ซื้อรถกับบริษัท Perfect Car ของเรา
อ๋อก็พอดีได้เพื่อนมาแนะนำซื้อที่ร้านรถคันนี้
ครับ
ผมก็ดีใจมากครับที่ว่าให้ทางบริการดีแล้วก็
อืม บริการดี
อ่าพูดจาดี
ครับ
แล้วก็วิสัยทัศน์ก็ดี ครับ
อืม
แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับผม
โอเค
ครับ
งั้นวันนี้ผมขอตัวไปส่งมอบรถอ่าสวยๆคันนี้ให้กับพี่หน่องก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่หน่องขอบคุณครับ